แม่ดักรีวิวสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นรุ่นที่แบบโอ้โห ทุกคนคอยนานมากๆ หลายคนถามมาเยอะมาก เมื่อไหร่จะรีวิวรุ่นนี้ อยากดูรีวิวมากๆ จัดให้แล้ววันนี้นะคะ เป็นรุ่นแหวนแถวเพชรหัวใจรุ่นนี้บอกเลยว่าน่ารักสุดๆ มาดูรีวิวกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แหวนแถวเพชรหัวใจตอนนี้ยังไม่เห็นรายละเอียดงานนะคะ แต่เดี๋ยวเนี่ยใส่ให้ดูด้วย แล้วก็เข้าเลนส์ซูมให้ดูด้วยนะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ควรมีติดไว้เลยค่ะ นี่เลยเวลาใส่เข้านิ้วออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ เป็นสไตล์แหวนเพชรแถว ซึ่งจริงๆอ่ะแหวนเพชรแถวถูกสร้างมาเพื่อให้เราใส่ติดนิ้วนะคะ ใส่ได้ทุกวันทุกโอกาส แล้วก็เหมาะกับทุกลุคเลยจริงๆวงนี้นะคะ เรียบหรูและน่ารัก มาซูมดูรายละเอียดงานกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ จะเห็นเลยนะคะว่าเพชรที่ใช้ฝังเนี่ยเป็นเพชรทรงหัวใจค่ะ ฝังเพชรทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เม็ดนะคะ หัวใจเรียงแถวทั้งหมด แปด เม็ดเลย สำหรับรุ่นนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะดูจะเห็นเลยนะคะว่าน้ำเตยที่เกาะเพชรนะคะ แกะเป็นรูปหัวใจอีก เรียกได้ว่างานรุ่นนี้เนี่ยดีเทลงานแน่นมากเลยนะคะ มีความสวยตามสไตล์แหวนเพชรแถว มีความเรียบหรูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีความน่ารักมากๆเลยนะคะ วงนี้ใส่ได้ทุกวันทุกโอกาสเลยนะคะ สำหรับท่านที่กำลังมองหาแหวนใส่ติดนิ้วสักวงนะคะ หรือกำลังหาของขวัญให้เพื่อนให้แฟนหรือแม้กระทั่งเป็นของขวัญให้ตัวเองบอกเลยว่ารุ่นนี้เด็ดมากจริงๆค่ะ แนะนำเลยนะคะ นี่ ขนาดจริงตอนอยู่บนนิ้วเท่านี้เลยนะคะ นิ้วนางในแบบที่เห็นอยู่นะคะ ตอนนี้ใส่แหวนไซส์ ห้า ยู เอส หรือประมาณ สี่สิบเก้า ล้านทองนั่นเองค่ะ ส่วนลูกค้าต้องการแหวนไซส์ไหนสั่งได้ทุกไซส์นะคะ สินค้าที่จัดส่งก็จะมีกล่องใส่แหวนให้ด้วยนะคะ ฟรีวงละหนึ่งกล่อง มีถุงกระดาษให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับท่านที่จะซื้อไปเป็นของขวัญนะคะ ก็ส่งมอบได้เลย แล้วก็มีใบรับประกันให้ด้วยค่ะ สินค้าทุกชิ้นของ Madduckjewels นะคะ เอ่อ มีใบรับประกันให้เรียบร้อย รับประกันเพชรหลุดซ่อมฟรีตลอดอายุการใช้งานค่ะ ส่งกลับมาขัดรอยชุบซ้ำได้ฟรีวงละหนึ่งครั้ง และสามารถส่งกลับมาล้างเพชรได้ฟรีตลอดไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ น่ารักสุดๆไปเลย แหวนแถวเพชรหัวใจ มันใช่มาก สำหรับท่านที่มีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากดูรีวิวรุ่นไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ส่วนท่านที่อยากจะทำการสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์นี้ได้เลยค่ะ แอท Madduckjewels นะคะ และก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์ให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ